มีคนถามเข้ามาเยอะมากเมื่อไหร่จะไปออกอีเวนต์อีก ตัวผมนั้นก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผมไปออกอีเวนต์อีกแล้วทุกคนจะมากันไหมแค่นึกถึงก็เจ็บปวดแล้วทุกคนออกอีเวนต์ครั้งที่แล้ว เตรียมไปเอาไปวันละ สี่สิบ โล ขายไป สอง วันแรกได้แค่ ยี่สิบ โลเอง เตรียมไปวันละ สี่สิบ ขาย สอง วันได้แค่ครึ่งเดียว ก็ถ้าถามว่าขายอีเวนต์เนี่ยดีไหมก็ตอบได้เลยนะครับว่ามันดีมากๆเลยสำหรับการหาประสบการณ์แล้วก็เอาจริงๆถ้าอยากจะหาเงินได้เยอะๆการออกอีเวนต์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยครับประเด็นก็คือตัวตัวฉกาจของไอการออกอีเวนต์หรือการขายของตลาดอะคือฝนเว้ยทุกคนฝนตกอะขาย สี่ วันฝนไม่ตก สี่ วัน แต่โชคดีวันสุดท้ายอย่างดันไม่ตกไม่รู้เพราะผมไปปักตะไคร้หรือเปล่าคือจังหวะนั้นอะทุกคนผมทำอะไรได้ผมทำหมดอะฝนตกมันแย่จริงทุกคนและประเทศไทยนี่ฝนก็ปาไปครึ่งปีแล้วอะแต่ขนาดฝนตกนะครับก็ยังมีแฟนคลับใส่ชุดกันฝนมาซื้อหมูกรอบแม้จะฝนตกแต่เขาก็ยังมาซื้อหมูกรอบผมโอ้โหน้ำตาแทบจะไหลก็นะจริงๆทุกคนไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ครับทุกคนแค่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมก็มีความสุขแล้วสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขายที่ตลาดนัดสมกรรามร้อยสิบทุกเสาร์อาทิตย์นะครับคือผมรักสุดละทีเนี้ย